เส้นทางสายนี้เส้นทางสายธรรม ลำบากตรากตรำขัดเกลาพวกเราทุกคน จะไกลจะไกล เดินไปหวังได้ฝึกตน เกิดมาเป็นคน
นักเรียนคุกเข่านั่ง
ไม่อดทนหรือจะได้ด
ท่าเทพธิดานั่งทับส้น
ี
ผู้ชายนั่งคุกเข่าท่าเทพนม
มาทั้งที ไม่ได้ จะสู้
ผู้หญิงนั่งคุกเข่าท่านั่งท่าเทพธิดานั่งทับส้น
ชีวิตของหนุ่มผู้ชาย อยู่ได้ให้สมศักดิ์ศรี
พนมมือให้สวยๆ
บวชแล้วเล่า
พนมมือให้สวยๆนะ
ภาคเพียรหวังจะได้ดี
พร้อมกันแล้ว
บวชได้บวช
ว่าพร้อมกับเสียงหลวงพ่อ
ฝึกฝน
ตั้งแต่นะโมไปถึงไตรสรณคม แล้วก็ให้จำไว้ด้วยว่าไตรสรณคมคืออะไร
ลำบากเพียงไห
เริ่มแต่นะโมนะฟังเสียงหลวงพ่อนะแล้วก็นักเรียนก็พูดตามเลยแล้วก็พร้อมกันทั้งหมด
ถึงจะตาย ก็ขอให้ตายใน
นะโม ตัสสะ
ธรรม
ภะคะวะโตพร้อมกัน
จะยอมลำบาก
อะระหะโตสัมมา
เพื่อทำทนได้เสมอ
สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ
จะเจ็บ
ภะคะวะโต อะระหะโต
จะปวดปานใด
สัมมา
กับท
นะ
ุ
โม
กข์ที่ได้พบเจอ
ตัสสะ ภะคะวะโต
คิดถึงพระธรรมเสมอ
อะระหะโต สัมมา
อดทนจะสู้ต่อ
พุทธัสสะ ลองพูดพร้อมกับหลวงพ่อที่จะได้ไหมนะ
หั วใจ ถวายให้แด่พระพุทธ
ตั้งใจพุทธังสรณังคัจฉามิ
พระผู้ทรง
ธัมมังสรณังคัจฉา
ล้ำเลิศ ประเสริฐกว่าใคร
มิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทั้งพระธรรม พระสงฆ์องค์พระรัตนตรัย
ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ที่พึ่งทางใจ ที่
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
พระนิพพาน
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินี่คือไตรสรณคมจำไว้
จะยา
ทีนี้แบบพูดตามเมื่อกี้พูดพร้อมหลวงพ่อแล้วบางคนได้บางคนก็ไม่ได้
ลำบากเพียงไหน
นะไม่เป็นไร
จะตาย
เป็นสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มให้กันได้เติมเต็มให้กันได้
ก็ขอให้ตายใน ธรรม
ทีนี้พูดตามหลวงพ่อนะ
จะยอมลำบากตราก
พร้อมยัง
เพื่อทำทนได้เสมอ
พร้อมไหม ตั้งแต่นะโมไป ให้หลวงพ่อพูดนะโมสามจบจบก่อนแล้วนักเรียนก็พูดนะโมสามจบเหมือนกันตามหลัง
จะเจ จะปวดปานใด
ภายหลังหลังจากหลวงพ่อพูดจบแล้วนะ
กับทุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กข์ ที่ได้พบเจอ คิดถึงพระธรรมเสมอ
นะโมตัสสะเดี๋ยวให้หลวงพ่อไหว้จบสามจบก่อน
จะสู้ต่อไป
นะ ของหลวงพ่ออีกสองจบนะ
ถึงใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายให้แด่พระพุท ธองค์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระผู้ทรง ล้ำเลิศประเสริฐกว่าใคร
นักเรียนพูดตามพร้อมกัน
อีกทั้งพระธรรม
สามจบ
และสู่พระรัตนตรัย ที่พึ่งทางใจ
ไม่พร้อมกันเอาใหม่
ที่สุดคือพระ
หนึ่งสองสาม นะโมตัสสะภะคะวะโต
พึ่งทางใจ ที่สุด คือพระ
ให้ครบสามจบ
นิพพาน
ชื่นใจมากเสียงดังกำลังฟังไพเราะปานนี้แหละประมาณนี้ นะเอาต่อไปพูดตามไตรสรณคมเป็นตอนๆไป พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่คือตอนแรกตอนที่สองนี่จะเพิ่มหน้า หน่อยเดียวนอกนั้นเหมือนเดิมเพิ่มหน้าคำว่าทุติยัมปินอกนั้นก็เหมือนเดิมทั้งหมดนะสังเกตดูนะทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิพูดตาม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เนี่ย คนเราจะหลงพุทธธรรมสงฆ์นี่แหละต้องพุทธก่อนลูกพุทธแล้วก็มาธรรมแล้วก็มาสงฆ์ นะพุทธก่อนแล้วก็อันที่สองธรรมอันที่สามนี่สงฆ์อีกใหม่นะอาละ คุกเข่าให้นั่งลงพระเพียบลง พระเพียบลงธรรมดา แล้วทีนี้แล้วทุติยัมปิต่อ นั่งไปเพียบไปเรียบร้อยก่อน พูดตาม ให้หลวงพ่อพูดจบก่อนแล้วก็พูดตามนะทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิพูดตาม
สรณังคัจฉามิ
ยังมีเสียงแบบยังไม่มั่นใจต้องให้มันมั่นใจมั่นใจ เป๊ะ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 แจ่มแจ่มใสใส แบบมั่นใจมั่นใจนะอีกใหม่ลองดูแบบมั่นใจนะเสียงจะ เบาเสียงจะ ค่อยๆลงมันต่ำมันเหมือนกับเป็นเสียงที่ไม่มั่นใจ ความรู้สึกมันก็ไม่เต็มที่นะความรู้สึกมันไม่ขลัง <laughs> นะไอ้ใหม่ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทำให้มันเต็มๆเสียงเต็มๆแบบนี้นะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดีมากทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดีดีแบบนี้แหละนะให้มั่นใจมั่นใจตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
จะมีคำตอนท้ายๆพระจะพูดว่าติสรณคมนังนิธิตัง นักเรียนก็จะรับว่าอามะพันเต นะคอยสังเกตดูเวลาพระสรุปตอนท้ายๆเนี่ย พอจบตติยัมปิแล้วจะมีคำสรุปตอนท้ายว่าติสรณคมนังนิธิตังนักเรียนตอบว่า
อามะภันเต
ตอบพร้อมกันดังๆพูดพร้อมกันดังๆอามะพันเต คำนี้เขาจะใช้ช่วงพิธีการทำพิธีนี่ พุทธมามกะ แต่รับศีลห้าทำบุญทั่วไปเนี่ยส่วนมากเขาไม่นิยมใช้คำนี้ ติสรณะคมนังนิธิตังเนี่ยเขาไม่นิยมใช้ตามแบบพิธีทำบุญทั่วไปตามบ้าน แต่พิธีในการ เข้าพิธีทำพุทธมามกะเนี่ย ต้องกล่าวคำนี้และนักเรียนก็ต้องรับคำว่าอามะพันเต นะพิธีบวชพระเอ่ยบวชเณรเอ่ยเขาจะใช้คำนี้ต่อท้ายติสรณะคมนังนิธิตังรับว่าอามะพันเต พิธีของนักเรียนของครูอาจารย์ของอุบาสกอุบาสิกาก็แล้วแต่ที่พิธีเข้าพุทธมามกะ พระก็จะสรุปตอนท้ายว่าติสรณะคมนังนิธิตังรับว่า ไม่ตอบไอ้ไหมเมื่อพระสรุปตอนปลายท้ายๆว่าติสรณะคัมมานังนิธิตังรับว่า เขาจะใช้ในพิธีอะไรพุทธมามกะ อะไรพูดตามสิพุทธมามกะ
พุทธมามกะ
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 พิธีนี่จะคล้ายๆกับพิธี คล้ายๆพิธีบวชเณร จะมีคำประกาศ จะมีคำประกาศขึ้นต้นเหมือนกับการบวชเณรเลยพิธีพุทธมามกะ ขึ้นต้นว่าเอตาหังเหมือนบวชเณรเลย ถ้าหลายคนนี่จะเป็นเอเตมันมีคำประกาศเป็นบทสั้นๆประมาณ 3-4 แถว เหมือนเขาบวชชีเขาจะมีคำขอบวชเหมือนบวชเณรก็จะมีคำขอบวชเหมือนบวชพระก็จะมีคำขอบวชพิธีเข้าประกาศตนเป็นพุทธมามกะก็มีคำสมาทานเช่นเดียวกัน ขึ้นต้นด้วยเอตาหังเหมือนกันแล้วก็สมาทานศีลห้ามีการมอบเครื่องสักการะบูชาต่อ พระครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เอาเป็นว่านักเรียนต้องจำไว้นะว่าพุทธมามกะคืออย่างไร โอกาสหน้ามาเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะถามอีกใหม่ว่านักเรียนพุทธมามกะ ว่าอย่างไรยกตัวอย่างให้ฟังสักตอนหนึ่งสิ นักเรียนก็จะได้รู้เวลามีพระที่อื่นมาถามพุทธมามกะรู้จักไหมนักเรียนก็จะมั่นใจตัวเองนะก็เป็นว่าการมาพบ เจอ มาเยี่ยมยามถามข่าวมาอบรมสั่งสอน มาเพิ่มพูนหนุนส่งวิชาความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา ก็คงจะ สมควรแค่นี้แล้วมั้งนะ แต่ว่าขอฝากไปว่านักเรียนต้องรู้จักสวดมนต์นะลูกนะก่อนนอนนะถ้าไม่สวดมนต์ก่อนนอนเนี่ย ระวังผีจะมา ครอบงำมนุษย์บีบคอ ใครเคยโดนผีสิงบ้างเนี่ย ฮะใครเคยนอนละเมอบ้างเนี่ย ฮะ โอ้โหเยอะเลยคุณครูดูไว้นะนักเรียนนอนละเมอหลายคนเลยเนี่ย ให้คุณครูได้ดูไว้นักเรียนลูกศิษย์นอนละเมอกันหลายคนเลย เอาละเอามือลง เอาละมือลงมือลงแล้วเวลานอนแล้วใครเคยกัดฟันแก๊ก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 เคยไหม โอ้กัดทำไมอ่ะ กัดเขี้ยว เอาละ สวดมนต์ก็สวดแล้วแผ่เมตตาก็แผ่แล้ว แล้วก็มาทบทวนไตรสรณคมก็ทบทวนแล้วให้นักเรียนไปหัดพูดหัดว่าด้วยให้จำได้หมายรู้จำได้แม่นๆแล้วก็จะได้เอาไปสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันนะลูกนะสำหรับช่วงนี้หลวงพ่อก็คงจะพูดคุยฝากฝังถ่ายทอดสืบทอดหรือเป็นการถ่ายทอด การประพฤติปฏิบัติของเราให้นักเรียนได้นำไปใช้ที่บ้านในชีวิตประจำวันที่บ้านส่วนตัวห้องนอนก่อนนอนก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆในลูกนะแผ่เมตตา พูดผีปีศาจต่างๆก็จะไม่มาครอบงำพวกเรานะคำว่าพูดผีปีศาจเนี่ย เดี๋ยวหลวงพ่อจะเล่าให้ฟังวันศุกร์หน้าถ้าได้มาอีก วันหน้าหลวงพ่อสัญญาหลวงพ่อจะไม่สอนธรรมะอะไรมากหลวงพ่อจะมาเล่า อะไรให้ฟัง ถ้าใครอยากฟังหลวงพ่อเล่า อะไรแปลกๆสนุกสนุกให้ฟังในวันศุกร์หน้าอย่า หลบไปไหน ต้องติดตามหลวงพ่อต่อไป แค่นี้นะอายุมั่นขวัญยืนทุกคนโชคดีมีชัยทุกคนตลอดถึงคุณครูด้วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพจิตสุขภาพกายแจ่มใสผ่องใสปราศจากโรคาพยาธิเบียดเบียนนักเรียนทุกคนก็ให้อายุมั่นขวัญยืนโชคดีมีชัยสวยหล่อร่ำรวยกันทุกคนนะมีเงินมีทองมีใช้ทุกคนเจริญสุขรุ่งเรืองรุ่งเรืองสาธุ ทีนี้ก็ คุกเข่า ไหว้พระ
วิโรภัย พร้อมเบญจพิทักษ์ สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบพระจักษ์จริง กำจัดน้ำใจ ยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกให้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนมน้อม ศีลเก้า บังคมคุณ สัมพุทธการุณยภานั้น นิรันดร
ภะคะวา อิติปิโสภะคะวา สุขโตวัจโสภะคะวา อิติปิโสภะคะวา โลกวิทูวัจโสภะคะวา อะระหันตังสรณังคัจฉามิ อะร Arahantaṃ sirasā namāmi. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidaṃ sirasā
ไฟขึ้นไหม ไฟสีเขียว เอาไว้งั้นแหละ พอเสร็จพิธีแล้วก็ค่อยกดบันทึกให้ทีเดียว
Bhagavā. Anuttaro vata so bhagavā. Itipi so bhagavā.
เป็นผู้ถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป